สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์นิวรณ์พอดแคสต์เรื่องลับๆฉบับนิวรณ์ EP ที่ 4 กันเช่นเคยนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษทั้ง2คนนะครับคือพี่เฟรม BingKaiR แล้วก็พี่น้ำ CatCaster นั่นเองครับสวัสดีครับ
โอ้โห ตื่นเต้นเลยอะ <laughs> นะคะ
เออตื่นเต้นเลยอ่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิวรณ์พอดแคสต์นะคะ
ครับ
ผมบทผมพี่
เอาเหรอคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ น้ำ CatCaster ค่ะ เป็นนักพากย์นะคะอีสปอร์ตเนาะ แล้วก็สตรีมเมอร์บ้างนะคะ ส่วนสำหรับทางของ HomeSweetHome ก็คือเคยเป็นนักพากย์ให้รายการของ HomeSweetHomeSurvive เมื่อทัวร์นาเมนต์ตอนปีที่ผ่านมาค่ะ
สวัสดีครับผมเฟรม BingKaiR นะฮะก็เป็น shoutcaster เหมือนกันนะครับแต่ก็งานหลักตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์ครับผมฮะช่องเกี่ยวกับพวกสารคดีครับก็มีโอกาสได้พากย์ Home Sweet Home นะครับเมื่อทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาครับเช่นกันเลยเหมือนคุณน้ำเลย
เสียงพี่เฟรมเนี่ยคุ้นๆเหมือนผมได้ยินใน YouTube บ่อยๆนะพี่ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่แหละนะคนเดียวกันนั่นแหละจุดเริ่มต้นของการเป็นนักพากย์ใช่ไหมครับจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะชอบเล่นเกมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยปกติแล้วเป็น MC เป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยครับทั่วไปเลยตามบูธตามอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยความที่เราชอบเล่นเกมมากๆแล้วก็เราเป็นแอดมินของเกมเกมนึงแล้วเราก็เป็นคนที่ต้องแบบว่าดูว่าจะเอาใครมาพากย์อะครับประมาณนี้เลยซึ่งในตอนนั้นเราหาไปหามาไม่มีใครที่แบบถูกใจเราเลยอ่ะเขาดูแบบว่าพูดเก่งแต่ไม่มีความรู้เรื่องเกมหรือบางทีมีความรู้เรื่องเกมแต่พูดไม่ได้สุดท้ายจนมันจะถึงวันแล้วครับเราต้องส่งแล้วว่าจะเอาใครพากย์แล้วก็มานึกว่าแล้วทำไมเราไม่พากย์เองเลยในเมื่อแบบเราหาคนมาแล้วมันไม่ถูกใจอะครับก็เลยลองพากย์ดูและนั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นว่าจุดเริ่มต้นของการพากย์เลยแล้วพอพากย์หลายๆเกมเข้าอย่างเงี้ยครับก็มีคนเริ่มติดต่องานเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับ
ทางพี่น้ำนี่คือเป็นยังไงมายังไงบ้างครับผมที่จู่ๆมาเป็นแบบนักพากย์เกมในปัจจุบันนี้ครับ
ก็คือจริงๆแล้วตอนแรกค่ะก็ทำฟรีแลนซ์ทั่วๆไปอยู่แล้วค่ะแบบว่าเล่เปื่อยทั่วไปเลยสอนเปียโนบ้างเล่นหุ้นด้วยถ่ายภาพอะไรเงี้ยหลายอย่างแล้วก็คือเราเริ่มมาเข้าสู่วงการเกมเพราะเรารู้สึกว่าเรามีเวลาว่างมากเกินไปไหนๆก็มองว่าเฮ้ยเราก็ชอบเล่นเกมมาโดยตลอดอยู่แล้วก็อันไหนลองทำอะไรสายเกมดูก็เลยเริ่มจากทำ YouTube ทำไปแบบว่าประมาณไม่นานมากค่ะ 3-4 เดือนมันก็เหมือนเราเริ่มรู้สึกว่าเราขี้เกียจจะตัดคลิปละมันไม่ชอบที่จะแบบว่าเฮ้ยต้องแบบว่าเล่นเพื่อมาตัดคลิปนึกคอนเทนต์เขียนมาสคริปต์มาตัดอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มเหมือนกับหาช่องทางอื่นๆก็คือเจอการสตรีมเมอร์น้ำก็เลยเริ่มที่จะแบบเป็นสตรีมเมอร์บน YouTube ก่อนในช่วงโอ้โหน่าจะประมาณ5ปีได้แล้วมั้งคะ5ปีที่แล้ว <laughs> นานมากก็พอตอนนั้นอ่ะเราก็สตรีมเมอร์ไปประมาณอีกไม่นานค่ะประมาณ 3-4 เดือนก็คือมีบังเอิญมีคนที่เขาอยู่ในวงการนะคะ e-sport มาเห็นจริงๆต้องบอกว่าเป็นพี่ที่เขาเหมือนมี plan อยากจะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการแข่งขันเขาก็เลยทักมาบอกว่าเฮ้ยพี่แบบเห็นเรา
อ่า
stream มาหลายวันแล้วเขาเข้ามาส่องๆเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่ารู้สึกว่าแบบแววน่าจะเป็นนักพากย์เกมได้นะสนใจไหมซึ่งตอนนั้นน่ะน้ำเองก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบเฮ้ยอะไรอะอะไรคือแบบว่านักพากย์เกมแต่ด้วยความที่เราอะชอบลองไปเรื่อยอะใครให้ทำอะไรใหม่ๆถ้าไม่เคยลองนะรับหมด
นี่ เติมนิดนึง แล้วตอนนั้นคุณน้ำคิดว่า แล้วนักพากย์เกมอะคืออะไรในความคิดนะตอนที่แบบยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรอะคุณคิดว่าอะไรอยู่ตอนนั้น
คือตอนแรกเลยอะนะมันจะมีสองแบบคือฮะภาคอะไรพี่แบบคือจริงๆอะนะเป็นคนที่สนใจในเรื่องการลงเสียงพากย์หนังพากย์การ์ตูนอยู่แล้วด้วยก่อนหน้านั้นนะเคยอบรมเคยอะไรมาก็คือแว็บแรกอะนึกถึงเรื่องนี้ก่อนว่าเฮ้ยหมายถึงให้ไปพากย์เสียงเหรอแต่อีกแว็บหนึ่งก็แบบเอ๊ะพากย์แข่งก็ไม่น่าใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าหรือจะเป็นแนวพากย์กีฬามันก็เลยจะมีความแบบว่าก้ำกึ่งเราก็เลยแบบสอบถามอะไรคุยกันไปเขาก็บอกว่าอ๋อเป็นแนวแบบนี้เลยพากย์แข่งเลยเขาคิดว่าแบบดูจากตอนเราเล่นเหมือนเราพากย์ไปด้วยเลยเนี่ยเล่นไปพากย์ไปเลยก็เลยคิดว่าแบบจะทำได้การเริ่มต้นตอนนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้มี budget ไม่ได้มีอะไรนะก็คือเหมือนเราเข้าไปเพราะเราแบบอยากจะลองแล้วพอลองไปลองมางานมันเริ่มแบบว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นก็เลยกลายเป็นว่าตอนนั้นอะทำเบื้องหลังด้วยก็คือวางโปรเจกต์ให้ด้วยแล้วก็เพื่อจะได้มีงานให้ตัวเองพากย์ <laughs> แล้วก็เนี่ยแหละค่ะเป็นแบบจุดเริ่มต้นพากย์ทัวร์มหาลัยช่วยน้องพากย์มั่งอะไรมั่งเงี้ยจนมาถึงทุกวันนี้ก็ 3-4 ปีแล้ว
ถ้ามีคนสนใจอยากเป็นแบบว่าผู้บรรยายการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ต
ต้องเริ่มยังไงโอเค
ใช่พี่เริ่มต้นยังไงครับ
อืม
การจะเป็นนักพากย์เกมยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่โยนหัวข้อนี้ไปให้พี่น้ำดีกว่าพี่น้ำน่าจะมีเทคนิคดีๆที่แบบว่าจากการเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นหัวข้อที่พี่อยากจะให้อ่ะครับพี่ขอเสริมให้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยากอยู่ตรงจุดไหนของ e-sport มากกว่าหลายคนเนี่ยฝันนะฉันอยากจะเป็น pro player จังเลยจะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่หลายๆคนเห็นกันก็คือ pro player ใช่ปะซึ่งพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพของ pro player ครับมีน้อยมากๆเทียบจะคิดได้เป็น 0.01% ของ player ทั้งหมดก็คือของผู้เล่นทั้งหมดด้วยซ้ำการที่จะไปเป็น pro player ว่ายากแล้วคือเราต้องเล่นให้เก่งใช่ปะการที่จะเป็นประสบความสำเร็จก็คือชนะได้เงินรางวัลได้อะไรเงี้ยมันยิ่งแบบน้อยกว่านั้นเข้าไปอีกอะตัดภาพกลับมาที่นักพากย์นะก็อย่างที่บอกไว้เดี๋ยวพี่จะให้พี่น้ำพูดในส่วนนี้ละกันส่วนหลายคนอาจจะคิดว่าแล้วถ้าฉันไม่ใช่ pro player แล้วฉันไม่ใช่นักพากย์อะไรพวกเนี้ยฉันก็คืออะไรอ่ะเป็นเด็กติดเกมเหรอเล่นเกมเยอะแล้วก็ติดเกมไปวันๆแบบว่าไม่มีจุดยืนอะไรใน e-sport เลยเหรอจริงๆอย่าไปมองแค่จะต้องเป็น pro player หรือเป็นนักพากย์นะครับจริงๆแล้วอ่ะการที่จะอยู่ใน e-sport ได้อ่ะมันมีงานเยอะมากอย่างแมนนะครับน้องแมนเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน
ครับผม
e-sport นะก็คือเขาทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเกมนะครับเป็นคนทำคอนเทนต์เป็นพิธีกรดำเนินรายการอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ได้ถ้าเราพูดเก่งแต่ว่าถึงเวลาเราไปพากย์อะไรสดๆจริงๆเราอาจจะตื่นเต้นเราเริ่มจากแบบที่น้องแมนทำนี่ก็ได้ครับเป็นพิธีกรออกไปรายงานหน้าชั้นเรียนอันนี้เป็นเรื่องจริงนะพี่บางคนพบว่าหลายๆคนที่เป็นนักพากย์หรือว่าเป็นคนที่พูดเก่งๆอ่ะมักจะเวลาเรียนมักจะโดนถีบออกไปพูดหน้าห้องเสมอพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็อย่างที่สองนะเราอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้ครับอย่างเช่นเราเก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าเราเป็นคนเขินเราไม่กล้าพูดสดไม่เป็นไรก็เห็นไหมครับว่าจะมีคนที่ช่อง
อ่า
YouTube ดังๆอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าใครบ้างนะครับเขาจะแปลเกมแล้วก็มาเล่นให้ฟังเห็นปะนั่นก็เป็นหนึ่งในการที่เขาทำอะไรอยู่ในวงการเกมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบมาเป็นนักพากย์หรือเป็น pro player เลยบางคนเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับ e-sport บางคนทำเพจเกี่ยวกับเกมแนะนำเกมรีวิวเกมนะครับรวมไปถึงคนที่ ทำคลิปตัดคลิปลงอย่างเงี้ยการเล่นเกมลงพวกเนี้ยก็เป็นหนึ่งในอะไรก็ได้ที่เราทำเกี่ยวกับเกมเราให้เป็นรายได้ครับแล้วมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังไปกว่านั้นอีกอย่าลืมนะว่าทุกการถ่ายทอดสดอ่ะ ก็จะมีทีมงานหลังบ้าน มี staff มี OB มีคนจัด stage นะครับ มีตากล้อง มีคนตัดต่อวิดีโอ หรือแม้กระทั่งคนทำกราฟิก การที่เราเรียนสาย graphic design มาบางทีเราอีสปอร์ตได้นะ โดยการแบบทำกราฟิกตารางการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกนี้ก็ได้หมด ดังนั้นเราอย่าไปมองตัวเองว่าถ้าฉันไม่ได้เป็นนักพากย์ฉันไม่ได้เป็น pro player ฉันก็เป็นเด็กติดเกมไปวันๆอย่างเงี้ยครับ จริงๆมันมีเส้นทางที่จะประสบความสำเร็จอยู่ในวงการนี้ได้เยอะมากกว่าที่ภาพที่พวกเราเห็นนะ จริงๆมันมีเบื้องหลังเยอะมากครับ
สำหรับน้องๆที่หรือคนที่ดูอยู่นะคะ ต่อให้จะแบบเป็นคนที่จบทำงานแล้วก็ตาม ถ้าอยากจะแบบเฮ้ยรู้สึกว่าเราเป็นคนชอบเกม แล้วอยากจะผันตัวมาทำงานในสายเนี้ย บางทีอะทุกๆคนอาจจะไปโฟกัสในจุดเบื้องหน้าเป็นหลัก เพราะว่าเราเห็นบ่อยไง แต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังอะมันมีอีกมากมายเลยที่ยังคงเปิดรับอยู่นะคะ อันนี้ก็ลองดูลองหาตัวเองดูว่าเฮ้ยจริงๆอะเราชอบเล่นเกมนะ แต่เราไม่ได้แบบอาจจะจำเป็นต้องมาทำงานเบื้องหน้าหรือเปล่า อาจจะไปเป็น AE อย่างเงี้ย ก็สายเกมก็ต้องมีนะคะทุกๆอย่างทุกๆโปรเจกต์ แต่ทีนี้เดี๋ยวน้ำจะมาพูดถึงในเรื่องนักพากย์ให้ แล้วสำหรับคนที่สนใจแล้วกันอยากจะลองเฮ้ยเห็นเขามีเดี๋ยวนี้มีการแข่งขันเยอะนะ เห็นมีนักพากย์ที่เขาเป็นผู้บรรยายเกมอะไรแบบเนี้ยเผื่อใครสนใจว่ามันจะฝึกฝนยังไง เตรียมความพร้อมยังไง เดี๋ยวจะแบบแนะนำในส่วนนี้ให้สำหรับคนที่สนใจอ่ะบางทีบอกเฮ้ยรอโอกาสเดี๋ยวมีรับสมัครเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวเราจะสมัครไป แต่คือถ้าเราไปรอถึงจุดนั้นอ่ะแต่เราไม่ได้เตรียมตัวเองให้มันพร้อมก่อนอ่ะมันยากมาก เราสมมตินะ สมมติอ่ะเราจะอยากจะลองพากย์ Home Sweet Home อย่างเงี้ย ก็จะเอาตัวเองอ่ะเข้าไปอยู่ใน community นั้น อย่างเช่นกลุ่มที่เราจะเห็นกันอยู่ใน Facebook เนี่ยค่ะ ของ Home Sweet Home Survive ก็มี
อืม
ใช่ไหมเราก็เอาตัวเองเข้าไปในกลุ่มปุ๊บ โอเค เราเป็นสตรีมเมอร์ด้วยอยู่แล้ว หรือถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นมันก็เรื่องนี้มันไม่ยากใช่ไหมเราก็อาจจะแบบทักเข้าไปว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ จะมี stream เกมแทนที่เราจะ stream เกมแบบเล่นเกมปกติอ่ะเราก็บอกว่าแต่ว่าจะเป็นแบบการ stream พากย์เหมือนกับว่าพากย์ให้กับคนที่อยากจะเข้ามาเล่นในห้องล็อบบี้ที่เราสร้าง พอเราแบบทำอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเรามีโอกาสที่จะได้ลองฝึกพากย์ตามสไตล์เราไปด้วย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบเกรงเลยว่าเฮ้ย performance จะดีไหมอุ้ยเราพากย์คนดังอยู่นะ เราพากย์ใครอยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าทุกคนคือคนที่เข้ามาหาเราเพื่อที่แบบอยากจะแบบสนุกไปด้วยกัน อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่น้ำมองว่าง่ายแล้วก็มีประโยชน์กับทุกๆคน อย่างเช่นถ้าเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมเราก็จะได้ในส่วนของแบบคนดูเพิ่ม คนติดตามเพิ่ม หรือว่าคนที่เป็นคนที่เล่นเองอ่ะก็เหมือนได้มีโอกาสมาแบบรู้จักคนใหม่ๆมาฝึกฝีมือไปด้วยกัน แต่ว่าจริงๆอ่ะเรื่องนี้จริงๆอ่ะถ้าจะให้พูดโอ้โหมันยาวมาก
ครับ
เพราะว่า
ใช่
หนทางในการที่จะแบบว่าเริ่มต้นแล้วค่อยๆขยับพัฒนามา อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบละเอียดอ่อนมาก แอบขายของได้ไหม
ได้พี่ขายของกันเลย
แต่จริงๆก็จะเรียกว่าคือจริงๆอ่ะตอนนี้น้ำทำเป็นเหมือนไม่ใช่สังกัดหรอกนะแต่น้ำเรียกกันว่าแก๊งลูกแมวแล้วจะมีการแบบว่ารับสมัครนักพากย์หญิงค่ะว่าใครที่แบบว่าอยากจะสนใจมาแบบทำงานในวงการเนี้ย
ใช่ ครับ
ตอนประมาณกลางๆปีที่ผ่านมาน้ำเคยรับสมัครไปแล้วว่าตอนนั้นน้ำรับแค่ประมาณ2คนเองเพราะว่าอยากจะแบบทดลองดูก่อนว่าเราสามารถทำได้ไหมเราแบบว่าจะสอนถ่ายทอดน้องได้ดีแค่ไหนจากคนที่แบบเริ่มต้นจากศูนย์เลยเนี่ยค่ะอันนี้น้ำเคยรับสมัครมาน้องหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผลงานน้องไปก็คือตอนแข่งขัน Home Sweet Home ปีที่ผ่านมาก็จะเป็นน้องจุ๊บโลว่า
มีใครเลยจำน้องจุ๊บโลว่าได้ไหมครับที่พากย์กับพี่เฟรมตั้งแต่วันแรกๆเลยนั่นคือน้องที่เริ่มจากศูนย์นะครับแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่เขาพากย์อ่ะนั่นคือการพากย์ทัวร์นาเมนต์ที่2นะหลังจากที่ออดิชั่นกับพี่น้ำไปดังนั้นแล้วติดตามเฟซพี่น้ำไว้ให้ดีๆนะครับเปิดเมื่อไหร่เนี่ยสนใจอยากไปสมัครนะไปสมัครได้เลยเพราะว่าอาจจะประสบความสำเร็จเหมือนน้องแจงก็ได้ส่วนผู้ชายถ้าใครอยากจริงๆสนใจจริงๆนะครั้งนึงเนี่ยอย่างน้องแมนนี่แบ็กเนี่ยนะครับหรือว่า
อืม
ToNy_GospeL คุณต้นที่ทำเพลงอะไรเนี่ยก็เคยมาติวกับพี่เหมือนกันนะเหมือนกับว่าพี่เฟรมแบบว่าช่วยเวิร์กช็อปให้ผมหน่อยสอนให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าว่างๆก็ติดตามเหมือนกันอาจจะมีก็ได้เดี๋ยวพี่อาจจะจัดเวิร์กช็อปกับพี่น้ำให้ก็ได้นะสำหรับวันหนึ่งซึ่งเราคุยกันใน1ชั่วโมงเนี้ยมันไม่มีทางพออยู่แล้วครับเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆหรือการที่จะมาเริ่มต้นเป็นครับเราต้องคุยกันอย่างน้อยเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่
2-3 ชั่วโมงนะแมนเนอะ
ใช้เวลาเยอะอยู่พี่วันนั้นก็หลายชั่วโมงเลยครับเวิร์กช็อปใน
ครับ
ใช่
Discord
บทบาทของนักพากย์อ่ะไม่ใช่เพียงแค่คุณมีความรู้เรื่องเกมหรือว่าเฮ้ยต้องพูดเก่งคือมันไม่ใช่แค่นั้นหลักๆอ่ะความสำคัญของการเป็นนักพากย์อ่ะพี่ให้บทบาทในการดำเนินรายการการเป็นพิธีกรการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าพี่ให้อันเนี้ย60-70%เลย
พี่ขอเสริมน้ำนิดนึงก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราอยากให้เรียกพวกเราใหม่ด้วยซ้ำนะครับจากการที่เราเรียกว่านักพากย์เกมอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเรียกนะครับกลับมาดูที่หน้าที่มันไม่ใช่หน้าที่นักพากย์เกมนะครับหน้าที่จริงๆคือผู้ดำเนินรายการการแข่งขันนะครับเราไม่ได้แค่พากย์เราต้องดำเนินรายการเราต้องอธิบายกติกากระทั่งถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราต้องแก้ไขตลอดเวลานั่นแหละคือสิ่งที่พี่อยากจะบอกอะครับคุณน้ำเชิญต่อเลย
อืม
ก็นั่นแหละ อันนี้ก็คือตามที่พี่เฟรมเสริมเข้ามา อันนี้ก็เลยอยากจะให้แบบว่าเอ้ยหลายๆคนที่กำลังสนใจเพราะเห็นในช่องแชทก็มีคนสนใจเนาะ จะได้แบบทำความเข้าใจว่าเออสิ่งที่ต้องเจออะบางทีเราโฟกัส in game อันนั้นถูกต้อง เพราะว่าเราต้องสร้างความสนุกให้แบบคนดูเข้าใจเกมมีอารมณ์ร่วมอันเนี้ยถูกเลย แต่ว่าหลายๆคนที่เข้ามาตรงจุดเนี้ยมักจะลืมไปว่าความสำคัญน่ะหน้างานน่ะก็คือการดำเนินรายการ บางคนชอบลืมจุดนี้
มันมีหลายครั้งเลยที่เรามักจะมี feedback ว่าคนนี้ดูไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกมเกี่ยวกับเกมนี้เท่าไหร่หรือไม่ค่อยละเอียดเลยอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงเอาคนคนนี้มาพากย์นะครับอย่างที่เราบอกเลยอันนี้คือสิ่งที่ organizer มองเรานะไม่ใช่เป็นสิ่งที่คนดูมองเราคือเขามองว่าคนไหนที่จะมาทำงานตรงนี้แล้วงานเขาจะไม่ล่มผู้ว่าจ้างสปอนเซอร์ทุกคนจะ happy ในการที่แบบทำให้การแข่งขันดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นแล้วก็ไม่มีอุปสรรคนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ผู้จ้างงานเขาเลือกนักพากย์นะครับดังนั้นเราจึงเห็นว่าทำไมบางครั้งดูคนนี้มีความรู้เยอะกว่าแต่ทำไมถึงไม่เอามาพากย์แล้วทำไมถึงต้องเลือกคนนี้มาพากย์นะครับประมาณนี้เลยครับเสริมให้เรามาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวกันบ้างดีกว่าการเตรียมตัวนะครับจริงๆแล้วเริ่มอย่างแรกเลยนักพากย์จะต้องมีความรับผิดชอบอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าลองนึกภาพดูว่าถ้าเกิดเสียงพี่หายไประหว่างการพากย์มันจะเกิดอะไรขึ้นครับงานพังนะฮะนอกจากเสียงเราพังแล้วงานพังด้วยโอเคนายเขาจะไม่จ่ายเงินให้ด้วยนะครับอย่างแรกเลยครับพักผ่อนให้เพียงพอนอกจากเราพักผ่อนแล้วเราต้องเลือกทานอาหารที่ไม่มันแล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปสาเหตุก็คือพอถ้าเกิดมันมันแล้วมันเผ็ดนะครับคอเรามันจะแบบแห้งบ้างนะครับแล้วก็ไม่ดีต่อการใช้เสียงนะครับก็เหมือนนักร้องเลยครับเราก็จะไม่กินของพวกนี้ก่อนพากย์และแน่นอนครับเครื่องดื่มที่เป็นพวกน้ำอัดลมและแอลกอฮอล์นี่ห้ามเด็ดขาด
คือจะบอกว่าเวลานักพากย์อะอย่างเวลาพี่ไปพากย์บางงานมันยาวๆใช่ไหมมันก็จะเริ่มประมาณแบบว่า6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องไป standby ที่สตูแล้วประเด็นก็คือช่วงเวลานั้นเราจะยังไม่ได้กินข้าวอ้าวทุ่มหนึ่งข้าวมาถึงพอดีเอาพากย์ไปก่อนแล้วบางทีงานเลิก5 ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วในระหว่างเบรกอะค่ะมันจะมีเบรกประมาณ10 นาทีใช่ไหมเราก็จะแบบเอาไงนะจะกินข้าวตอนเที่ยงคืนเลยหรือว่าเอ้ยกินระหว่างเบรกดีแต่คือบางวันน่ะด้วยความหิวไงเราก็อยากจะกินเลย <laughs> ต้องยัดข้าวให้หมดกล่องหรือไม่ก็อย่างน้อยครึ่งกล่องอะในแบบ5 นาที10 นาทีอะกินเสร็จปุ๊บเอาละค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับมาแล้วลมมันก็แบบ ขึ้นมารออะแล้วแบบฉันจะทำยังไงในการที่จะแบบเอาลมก้อนนั้นลงกลับเข้าไปก่อน
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ทำให้ปิดไมค์
อันนี้ไม่
<laughs> ไม่แล้วคือกล้องจับอยู่ไงกล้อง
เฉพาะนักพากย์
close up อยู่เพราะมันเป็นช่วงเปิดรายการ
ใช่
แบบ full screen นะพี่แบบเต็มจอไม่ได้มีแบบกรอบเล็กๆอยู่นะเต็มจอเลยใช่ไหม
เออมันฟูเลยใช่เพราะว่าถ้าเป็นงานแบบว่า
ใช่
official อะเขาจะเหมือนกับเอานักพากย์มาเปิดแบบโต๊ะแบบ green screen ตัดมาอย่างสวยฉากอลังแล้วเราจะแบบเออก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน
<laughs>
ถ้าน้ำพูดมาขนาดนี้แล้วเอาเรื่องพักผ่อนไม่เพียงพอเมื่อกี้เลยครับรู้จักจิกวิกขึ้นมาพากย์ไหมครับ
เสริมนะพี่ยังไงนะพี่
มีเลยน้องแมนจิกวิกขึ้นมาพากย์พี่เนี่ยเห็นคาตาเลยวันนั้นตอนนั้นพี่น้ำได้รับบทนักพากย์MOBA เกมหนึ่งแล้วกันครับขอไม่เอ่ยชื่อด้วยความที่เป็นการแข่งขันในเวลายุโรปอะครับเขาก็ต้องเหมือนกับว่าพากย์ตอนประมาณตีสามตีสี่ใช่ไหมฮะวันนั้นพี่เห็นคาตาเลยพี่น้ำก็พากย์อยู่กับคู่พากย์ฮะแล้วทีนี้มันถึงภาพที่แบบว่า observe อะครับต้องตัดภาพอะครับ observe ต้องตัดภาพแล้วเฮ้ยทำไม observe ไม่ตัดภาพพี่หันไปดูชะโงกหน้า observe หลับ
เอา
คาโต๊ะเลยแล้วนักพากย์ก็แบบปิดไฟดีว่าปิดไฟอะไรประมาณเนี้ยก็ส่งสัญญาณมือก็ต้องมาปลุกกันบางทีคู่พากย์พากย์อยู่ไงครับหลับข้างๆเราเลยเราก็ต้องจิกหัวขึ้นมาพากย์ครับแล้วคนที่หลับอยู่อ่ะแมนนึกออกว่าแบบหลับอยู่นะแต่ด้วยสปิริตพอเพื่อนสะกิดปุ๊บเอาละครับแล้วจังหวะนี้เข้า fight ต่อเลยเอางงเลยครับทำได้ยังไงครับเนี่ยอะไรเงี้ยก็เป็นสปิริตครับ
เออ ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องทำงานแบบเนี้ยเราก็จะต้องปรับเวลานอนของเราล่วงหน้าจริงๆถ้าให้ดีนะ1อาทิตย์เดี๋ยวสรุปหัวข้อนี้ให้แล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวคือถ้าเกิดเอาแบบแนวทางที่ปฏิบัติจริงๆอ่ะซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นเทคนิคเท่าไหร่ก็คือหลักๆแล้วอะค่ะน้ำจะต้องมองว่าทุกคนที่จะพากย์จะต้องประเมินตัวเองว่าเราอะมีขีดจำกัดแค่ไหนก็คือเหมือนเราจะต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ใช้เสียงดังเป็นเวลานานมากได้แค่ไหนหรือว่าจะแบบว่าพูดต่อเนื่องได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยคือสุดท้ายคนที่พากย์ไปเรื่อยๆจริงๆอะก็จะพอรู้ตัวอันนี้คือถ้าเราอะประเมินตัวเองได้ปุ๊บอะมันจะทำให้เราบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นว่าเราจะจัดการยังไงกับตารางการพากย์ของเราจะบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะแล้วพี่ฝากด้วยเผื่อมีนักแข่งหรือคนที่กำลังคิดว่าจะสมัครแข่งอยู่ในนี้คือมันเป็นเรื่องสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของรายชื่อนักแข่งที่สมัครเข้ามาว่าจะใช้ชื่อว่าอะไรคือเรื่องนี้พวกพี่ก็ต้องเตรียมตัวกันแหละแต่ขณะเดียวกันอะก็จะมีนักแข่งหลายคนมากๆที่ตั้งชื่อแบบโอ้โหสร้างสรรค์ไปไหนอะ
ครับผม
ใช่
ตัวเลขตัวอักษรภาษาไทยตัวอักษรภาษาอังกฤษเอามาแบบติดๆกันแล้วแบบจะอ่านว่าอะไรอันนี้พี่ฝากด้วยคือไม่ใช่ตั้งไม่ได้นะอยากตั้งตั้งได้แต่ว่าทักมาหาพี่ส่วนตัวเลยก็ได้หรือแบบว่าทักบอกทีมงานเลยก็ได้ว่าชื่อผมอ่านแบบนี้นะอะไรเงี้ยจะดีมากเลยเราชอบมากเวลาที่นักแข่งทักมาหาแล้วแบบว่าผมอ่านอย่างนี้นะเพราะว่าเราอ่ะก็จะขอข้อมูลทีมแบบว่าเฮ้ยมีอะไรเนี่ยจะ
ใช่ อืม
represent ในทีมหรือเปล่าอายุเท่าไหร่กันบ้างเนี่ยอะไรเงี้ยบางทีน้ำภาคอ่ะน้ำจะเจอแบบว่าเฮ้ยมีน้องอายุ14เองเหรอในทีมอะไรแบบเนี้ยน้ำก็จะเอาไปพูดถึงเกริ่นถึงนะมองว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจและทำให้คนที่ดูแข่งอ่ะรู้สึกว่าสนุกขึ้นมีส่วนร่วมมากขึ้นเหมือนเรามีอะไรให้ติดตามจากทีมนั้นๆมากขึ้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าดี
อืม
ใช่
มาก
สุดท้ายเดี๋ยวปิดหัวข้อนี้ให้เลยนะครับก็สรุปก็คือนักพากย์ต้องทำยังไงต้องเตรียมข้อมูลยังไงหลักๆเลยนะฮะนักแข่งอะครับต้องเล่นให้มากกว่าดูส่วนนักพากย์เนี่ยถ้านิยามของพี่คือต้องดูให้มากกว่าเล่นก็คือต้องดูว่าเขาทำอะไรเขาทำแบบไหนดูคลิปการแข่งดูคลิปรีวิวตัวละครดูข้อมูลต่างๆที่เราจะต้องใช้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วการเล่นไม่ใช่วิธีการหาข้อมูลที่ดีและละเอียดและเร็วที่สุดนะครับเป็นการดูซะมากกว่าดังนั้นเราจึงเห็นว่า
ได้เลยพี่มา
นักพากย์เนี่ยก็คือหน้าที่ของนักพากย์คือหาข้อมูลไงคือดูเยอะๆครับเล่นอ่ะประมาณหนึ่งพอดูให้เยอะศึกษาให้เยอะนะครับแล้วก็ไปพากย์ส่วนอยากจะเป็นนักแข่งทำยังไงครับก็คือเล่นให้มากกว่าดูแล้วเดี๋ยวเราจะได้ประสบการณ์เองนะครับ
ทางพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรอยากฝากถึงแฟนคลับแล้วก็แฟนเกมที่ชื่นชอบผลงานและติดตามผลงานของพี่มาตลอดครับ
ก็ถ้าสำหรับน้ำเองนะคะ ตอนนี้ก็จะมีผลงานหลักๆก็คือเรื่องของการพากย์นะคะ พากย์หลายเกมมากๆ ถ้าเกิดว่าช่องทางเนี่ยที่น้ำอัปเดตผลงานบ่อยๆว่าเดี๋ยวจะไปพากย์งานที่นี่นะ เดี๋ยวจะมาแบบทำงานตรงนี้นะเนี่ยก็จะเป็น Facebook นะคะ Facebook ส่วนตัวได้เลยเนาะ ก็ search CatCaster ก็เจอหรือว่าเดี๋ยวเนี่ยพิมพ์ไปในช่องแชทก็จะเจอนะคะ
ช่องทางเป็นทางยูทูบนะครับสำหรับใครที่อยากไปฟังสารคดีนะครับฟังแล้วหลับไปเลยไม่รู้ว่าเนื้อหามันคืออะไรด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นช่องเกี่ยวกับสารคดีครับเรื่องแปลกๆเรื่องเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับก็ชื่อช่องว่าเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับโลโก้สีเหลืองๆนะครับลูกโลกสีฟ้าๆนะครับตอนนี้ก็คนติดตาม100,000แล้วเย่เพิ่งฉลอง100,000 sub ไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะฮะก็ยังไงฝากไปให้ถึง 200,000 ด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่ามาขายของเรียบร้อยแล้วถ้าใครอยากตามต่ออะไรต่อก็นี่ครับผมช่องทางมีแล้วนะครับไปติดตามกันได้ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับที่มาดูทั้งไลฟ์สดตอนนี้แล้วก็มาดูย้อนหลังนะครับถ้าในรอบหน้าเนี่ยอยากให้เชิญแขกรับเชิญคนไหนมาใน
<chuckles>
EP ต่อๆไปนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ
ผมเสริมได้ไหมไอคนที่จะต้องเอามาที่สุดเนี่ยผมหมั่นไส้มานานแล้วนะฮะ
ได้ครับ ใครพี่
ขอเสนอชื่อสตาร์ดิวตูนนะ
<laughs>
ไม่ได้มาสักครั้งเลยไม่ว่าจะนิวรณ์อะไรเขาไม่เคยมาเลยนะครับโอเคครับ
ถ้าใครแบบอยากเห็นพี่คิวก็ลองคอมเมนต์มานะอยากเห็นคนนี้หรือว่าคนนี้หรือเป็นพี่คิวก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับผม
น้ำคอมเมนต์เลยได้ไหมบอกว่าอยากเจอศึกล้างบางสตาร์ดิวเต๋อแล้วก็ VS Bell ใช่ฮะนี่ไง
เฮ้ยเขาบอกมาดิวะด้วยดูดิเขามาแล้วเขาบอกมาดิวะ
ครับผมพี่คิวสวัสดีครับมาช่วงท้ายพอดีครับผมก็นี่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในนิวรณ์พอดแคสต์
นี่รอดูเลย
EP ถัดไปครับวันนี้ผมแมนนี่แบ็คแล้วก็พี่เฟรมพี่แคร์แล้วก็พี่น้ำพี่เตอร์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผม
ครับ สวัสดีคร
ค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ